รวมมิตรนมสด สูตรเล็กๆ พร้อมคำนวณต้นทุนให้ฟังครับ สูตรนี้ที่พี่สีทำทั้งหมดแค่ 30 ถ้วยเท่านั้นเอง ต้นทุนต่อ 1 ถ้วยประมาณ 11-12 บาท เหมาะสำหรับนำไปทำแจกหรือทำขายง่ายๆ เริ่มต้นด้วยแช่เม็ดแมงลักนะครับ เม็ดแมงลักประมาณ 3 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 25 กรัม จากนั้นตามด้วยน้ำอุ่นลงไป 300 กรัมครับผม มาสู่ขั้นตอนการเตรียมเครื่องรวมมิตรกันครับ เริ่มด้วยลูกชิด 500 กรัมครับ วัตถุดิบที่เห็นทั้งหมดนี้เราจะซื้อแบบ 1 กิโลนะครับ แต่เราจะใช้แค่ครึ่งเดียว 500 กรัมเท่านั้น จากนั้นตามด้วยฟรุตสลัด 3 สีแบบในคลิปอีก 500 กรัมหรือครึ่งถุงลงไป และวุ้นมะพร้าวเล็กอีก 500 กรัมหรือครึ่งถุงตามลงไปครับนำมาใส่กระมังรูกรองน้ำเชื่อมออกให้หมดนะครับ เราจะใช้แค่เฉพาะเนื้อเท่านั้น ราคาลูกชิดอยู่ประมาณ 80-85 บาทต่อ 1 กิโล ฟรุตสลัด 40 บาท วุ้นมะพร้าวเขียวเล็กอีก 35 บาท เราใช้แล้วก็หารครึ่งเรื่องต้นทุนด้วยนะครับ จากนั้นตามด้วยนมสดยี่ห้อแบบในคลิป 99 บาทถึง 100 บาทครับ ลงไป 2 ลิตรเลย น้ำร้อน 500 กรัมลงไปครับนมข้นจืดกระป๋องแดงลงไปเลยครับ 1 กระป๋องประมาณ 27 บาท ตามด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นยี่ห้อในคลิปลงไปเลยครับ ครึ่งถุง 1 ถุงประมาณ 55-60 บาทนะครับ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันครับผม เพื่อยืดอายุรวมมิตรนมสดสูตรพี่สีสามารถนำเครื่องปรุงที่เป็นน้ำแบบในคลิปที่เห็นนี้นำไปต้มให้ร้อนก่อนได้นะครับ และนำมาพักจนอุ่นแล้วค่อยกรอกใส่ถ้วยครับผม หลังจากสะเด็ดเครื่องเรียบร้อยแล้วนำฟรุตสลัดมะพร้าวลูกชิด และเม็ดแมงลักที่แช่น้ำแล้วมาคนทุกอย่างรวมให้เข้ากันเลยครับชอบรับประทานแบบไหนอยากลดอยากเพิ่มเติมเครื่องได้เลยนะครับ แล้วแต่คนชอบ และตามด้วยถ้วยเต้าหู้นมสดขนาด 6 ออนซ์ 1 แถวที่เห็นในคลิปนี้มีทั้งหมด 25 ถ้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 45 บาทเท่านั้น หารเฉลี่ยแล้ว 1 ถ้วยอยู่ที่ 1.8 บาท หรือ 1 บาท 80 สตางค์เท่านั้นเองครับผม จากนั้นนำเครื่องที่เตรียมไว้มาตักใส่ถ้วยเต้าหู้ได้เลยครับสูตรนี้อย่างที่บอกทั้งหมด 30 ถ้วยเราจะเฉลี่ยเครื่องลงทั้งหมด 30 ถ้วยเลยนะครับ จะได้เนื้อประมาณ1/4ของตัวถ้วยนะครับผม ซึ่งคำนวณแล้วก็เป็นปริมาณ 1 เสิร์ฟที่ควรจะรับประทานพอดี ไม่มากไม่น้อยเกินไป ก่อนจะไปดูกันต่อพี่สีฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอหัวใจคนละ1ดวงคอมเมนต์มาหน่อยว่าชอบทานไหมเมนูนี้ หรือใครต้องการนำไปทำออกโรงทานทำแจก ก็จัดไปได้เลยครับผม จากนั้นนำนมสดที่เราเตรียมไว้มาใส่ลงถ้วยได้เลยครับ ใส่ให้พอดีเส้นขอบล่างของถ้วยด้านบนนะครับผม เฉลี่ยแล้วก็จะได้ประมาณ 30 ถ้วยพอดี อาจจะเหลือนมสักเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ สามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้ครับผม อย่างที่บอกว่าต้นทุนต่อ1ถ้วยพี่สีคำนวณให้แล้วประมาณ 11-12 บาท ยังไม่รวมค่าแรงเรานะครับ สามารถไปตั้งราคาที่จะจำหน่ายได้ตามพื้นที่ตามความสะดวกได้เลยครับผม ใครสงสัยขั้นตอนไหนหรือวิธีการทำช่วงไหนลองคอมเมนต์ถามกันดูนะครับ เพราะว่าพี่สีเคยแจกสูตรเมนูนี้ไปแล้ว ก็เห็นหลายๆคนชอบพิมพ์มาถามว่า